ด้วยครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าลุ้นกันยังใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะครับถามก้องศึกนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ทันทีที่วันประกบให้เจอกับลำน้ำมูลเล็ก ที่ถือว่าเป็นระดับยอดมวย
ครับผม
รู้สึกไง
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากครับเพราะว่าเออเขาเป็นแชมป์มาแล้วก็เป็นเออมีแบบเออดีกรีเยอะครับเป็นทั้งยอดมวยแล้วก็เป็นแชมป์เอ่อทางฟ้าน้ำเงินด้วยครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ยากเออสำหรับผมครับ
ทำการบ้านเยอะไหม
ก็ถือว่าทำการบ้านมาเยอะมากครับเพราะว่าคิดว่าเออเขามาเดินอยู่แล้วครับไฟต์นี้ครับเพราะว่ารู้ว่าเขาต้องแบบปรับเปลี่ยนแบบเออยังไงล่ะแบบ
ปรับสไตล์การชก
ใช่ครับต้องมาเดินอยู่แล้วครับไฟต์นี้ครับ
อืม นั่นน่ะสิ
ก็ วางแผนมาอยู่แล้ว
นะครับ ไฟต์นี้นี่ของก้องศึกเองเนี่ยซ้อมมานานไหม
ก็ซ้อมมานานครับตั้งแต่ชกกับที่เอ่อเมืองไทยเสร็จก็พักแค่เอ่อหนึ่งอาทิตย์ก็ซ้อมต่อเลยครับ
ซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วไฟต์เนี่ยนานเท่าไหร่
ก็เกือบสามเดือนครับก็
สาม
ใช่ครับช่วงเอ่อช่วงเอ่อปีใหม่ก็ซ้อมอยู่ค่ายเลยครับไม่ได้หยุดเลยครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้
จนกระทั่งประกบคู่เจอกับทางด้านลำน้ำมูลเล็กเนี่ยนะครับ การวางแผนสำคัญจริงๆนะครับ ยกแรกชกได้ตามที่เราต้องการไหม
ก็ถือว่าเอ่อยังครับเพราะว่าเอ่อต้องดูเขาก่อนนะว่าเอ่อเขาจะมาเดินหรือเปล่าครับก็คือแบบคือแบบตามแผนที่วางไว้ครับเขามาเดินครับแบบแบบยังไงล่ะเขาไม่ถอยมากครับก็ถือว่าเป็นแบบจังหวะที่เราแบบรอแบบกดหมัดซ้ายอยู่แล้วครับ
อืม อืมนะ จนกระทั่งยกสองยกสองนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนของเกมโดยเฉพาะยิ่งเอ่อก้องศึกได้นับแปดซ้ายเปรี้ยงเข้าไปในหมัดนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นจังหวะเออเป็นลูกเออที่ซ้อมมาครับเป็นจังหวะที่แบบเห็นเขาเดินมาอยู่แล้วครับเขาจะเดินมาแบบเล่นแบบต่อยหมัดนี่ครับแบบแล้วก็แบบรอจังหวะที่เขาแบบการ์ดตกนี่ครับแล้วก็สวนด้วยหมัดซ้ายครับ
ซ้ายลูกนั้นออกไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะฮะล่วงไปแล้วคิดว่า อืม จะลุกขึ้นมาเองไหม
ครับก็คิดว่าลุกครับเพราะว่าเออเออดูอาการเขาแบบเขาไม่ได้แบบเมามากครับ
นะแสดงว่าเขาก็เตรียมมาดีเหมือนกัน
เห็นอาการ ใช่ครับถือว่าเขาแบบเตรียมตัวมาดีมากครับ
แต่จังหวะที่ว่าก้องศึกจะตามเขาไปซ้ำเขาเนี่ยก็ก็โดนสวนเหมือนกัน
ใช่ครับก็เห็นเขาแบบยังแบบยังแบบไม่ได้แบบไงครับไม่ได้แบบมีอาการที่แบบเมาหรือว่าอะไรครับแต่ก็โดนหมัดแล้วก็ แบบทำให้เราแบบยังไงล่ะแบบเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนแผนทันทีเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนแผนเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปรีบต่อยแล้วเราจะโดนสวนครับ
โอ้ก็มีสิทธิ์เราอาจเราอาจจะโดนน็อกได้
ใช่ครับ
นะฮะ
ต้องรัดกุมขึ้นครับ
ใช่นะครับ
ประมาทเขาไม่ได้ครับ
ยกสามเนี่ยทางลำน้ำมูลเล็กเร่งเครื่องมากหรือว่าใส่ถ้าเป็นรถที่ใส่เกียร์ห้าบี้เราอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ตกใจไหม
ก็ตกใจครับเพราะว่าเขามาต่อยมาแบบมาบู๊เลยครับแล้วก็แบบพยายามแบบเออเออแบบคุมเกมไว้ครับพยายามแบบเก็บอาวุธที่เขาไว้ครับ
อือหือ ตอนชกครบยกเนี่ย ยังคิดว่าเราเราเราชนะนะ
ครับก็เอ่อมั่นใจครับเพราะว่าหนึ่งสองก็แบบสูสีครับแล้วก็ ยกสองเราได้นับด้วยครับยกสามเราเสียแค่ยกสามครับ
แต่ว่าประกาศคะแนนออกมานี่แบบไม่เอกฉันท์นะตอนนั้นประกาศออกมาโอ้โหคนนู้นชนะคนนี้ชนะ ตอนนั้นใจหายไหมหรือว่ายังไง
ก็รู้สึกแบบ ยังไงก็ ยังไงก็จะเป็นเราแน่นอนครับเพราะว่า
เหลาหน้า
ใช่ครับเพราะเราเราแบบได้นับ
นะ
ตุนไว้ครับเราก็ไม่ได้แบบเสียมากเท่าไหร่ครับเราไม่ได้แบบ
แล้วก็มาก้องศึกจริงๆด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับไฟนี้ว่าไปแล้วเนี่ยเอ่อ โล่งอกไหม
ก็ถือว่าโล่งอกครับเพราะว่าเออกดดันมานานครับแล้วก็เออยังไงล่ะขึ้นรายการนานแล้วด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบเก็บกดมานานมากครับไฟต์นี้ครับ <laughs> ทำให้เราแบบแบบหมกมุ่นกับแบบพี่เขามากครับไฟต์นี้
โอ้โห
แบบพยายามดูคลิปพี่เขาแล้วก็แบบมาแบบแก้เกมว่าถ้าไฟต์นี้พี่เขามาเดินเราต้องแบบแก้แบบนี้หรือว่าพี่เขามาถอยต้อง
อืม
เราต้องอีก อีกแบบแบบแบบแผนหนึ่งนี้ครับต้อง
อืมสิบคะแนนเต็มถ้าไฟนี้ให้ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
สักเจ็ดครับเพราะว่าเออยังมีลูกที่แบบเอาเอาลูกแบบตกใจอยู่ครับ เพราะว่าเออไฟต์ที่แล้วเลยครับที่เจอกับลูกพี่เมืองไทยก็ แบบเราไปยกสามเราไปแบบรีบร้อนเกินไป ยกวันนี้ก็เลยมีลูกแบบตกใจหน่อยครับ ระแวงแบบเกินไปครับวันนี้ครับ
อืมนะ
ถ้าไม่ได้นับนี่ คิดว่าเป็นไง
ก็เหนื่อยครับเพราะว่าพี่เขาก็เร็วครับเร็วมากเลยครับพี่เขาชกยากครับมากครับ
ครับพี่ ยังครับ ยังครับสัมภาษณ์อยู่ครับ
มวยฝีมือที่มันบู๊ที่แบบชกยากมากครับพี่เขาครับ
อืมนะครับผมนะครับ เอ่อของก้องศึกเองเนี่ยนะฮะคิดว่า สิ่งที่ เราพลาดมา ในในครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ย เราคิดว่า ถึงเวลาที่ต้องไปเอาคืนยัง
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ <laughs> โอเคครับแต่ว่าก็ขอนี่ครับทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอกันอีกครับ
นะที่เมืองไทยนะ
ครับ
อ่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหน นะครับปีหกแปดของทางก้องศึก ตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็อยากทำฟอร์มดีๆครับเพื่อมีแบบมีแบบแบบ มีแบบโอกาสคว้าสัญญา ONE กับเขาบ้างครับแล้วก็เผื่อไปต่อยแบบ แบบรายการใหญ่กับเขาบ้างครับเผื่อฟอร์มดีๆไปโชคแบบรายการใหญ่ที่แบบอิมแพกอะไรเงี้ยครับ
อ่า นะเห็นอยากอยากจะไป Impact บ้างว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอยากชก
นะครับแสดงว่าปีหกแปดนี่แสดงว่าเรานี่ต้องแบบใส่เต็มแม็กเลยว่างั้นเพื่อที่จะไปจุดนั้นให้ได้
ที่วัน ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม ก็ถึงท้ายแล้วนะฮะคงจะต้องฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ก้องศึกหน่อยครับ
ครับก็ฝากขอบคุณเอ่อแฟนมวยทุกคนครับแล้วก็เอ่อ เอฟ ซี ค่ายเอ่อ แฟร์เท็กซ์ครับก็วันนี้ก็ทำเอ่อสำเร็จครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแบบดีมากเท่าไหร่ครับก็ ก็ผมจะนำไป เอ่อ ปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขครับผม
ครับผมนะครับโอเคครับขอให้โชคดีครับก้องศึกครับ
เดี๋ยว เย็บกี่เข็ม
แปดทีมครับ
แปดเข็มใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ